สวัสดีครับพี่น้องครับ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับ วัดผาซ่อนแก้ว พี่น้อง สวยงามครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ บรรยากาศตอนแลงๆ ครับพี่น้องครับ คนบ่ค่อยหลายแล้ว วิวก็สวยครับพี่น้องครับ วิวสวยนี่พี่น้องเบิ่ง ข้างล่างมีสระน้ำพร้อมพี่น้อง ตามปกติมีน้ำตกด้วยนะพี่น้อง เพิ่นบ่ปล่อยน้ำ บรรยากาศภูเขาพี่น้อง บรรยากาศภูเขานะครับ เขาค้อพี่น้อง เพชรบูรณ์ ข้างๆ ก็มีต้นไม้ โอ้ ข้างล่างเพิ่นกำลังก่อสร้างใหม่พี่น้อง เป็นบันไดนั่น สวยงามเลยพี่น้องเนาะ สถานที่ท่องเที่ยวครับ วัดผาซ่อนแก้ว ภูเขาล้อมรอบ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสวยๆ ครับ เบิ่งบรรยากาศทั่วไปพี่น้องเอ้ย สวยงามครับพี่น้องครับ วัดยอดนิยม จังหวัดเพชรบูรณ์พี่น้อง วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ใครๆ ก็มา นี่ พี่น้อง มีแต่เพิ่นเอาเหรียญมาไว้เต็มตรงนี้นะพี่น้อง เอาเหรียญมาไว้ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆ อยู่พี่น้อง ขนาดเมื่อยามแลงๆ เหรอ ไดมอนด์ก็มาด้วย
สบายนะคะ ไม่เหนียว
อ้อย
ค่ะ
ถ่ายรูปกับไดมอนด์ไหม
ไหนอะ
นั่นไง ไดมอนด์ ไดมอนด์
เออ ใช่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ทักทายแค่นี้ก่อนนะคะ
เอาคำนี้ก็นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ่ายรูปกับไดมอนด์ที่ไกลกัน
แม่นบ่ล่ะ
แม่นนะ
น้อง ใช่น้องไดมอนด์
เดี๋ยวพาเข้าไปข้างในพี่น้อง ไปไหว้พระกัน นี่พี่น้องสวยงามบ่ครับ สวยงามนะครับ นี่เป็นด้านในเด้อพี่น้องเด้อ ฟังใต้ฐานพระเจ้าห้าพระองค์ นี่ใต้ฐานพระเพิ่น สวยงามครับพี่น้องครับ สาธุ สาธุบุญนำกันพี่น้องเด้อ นี่ สวยงามเด้อพี่น้องเนาะ สวยงามครับ เมื่อกี้นี่เจอน้องไดมอนด์พี่น้อง ลูกชายพ่อไหมไทยไตตะวัน ไหมไทยหัวใจศิลป์นะพี่น้อง เพิ่นก็มาเที่ยวประจำเหมือนกันนะ ไดมอนด์ก็ได้ สวยงามครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งข้างบนด้วยพี่น้องครับ อันนี้ต้นโพเงินโพทองพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดบุญก็แม็กติดไว้ แม็กติดไว้ เดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนอีกไหมครับ โอ้ ทีวีจอบักใหญ่พี่น้องคุณน่ะ เขตวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วพี่น้อง สวยงามพี่น้อง สาธุ สาธุครับ สวยงาม สวยงาม โอ้ วิวพี่น้องสุดยอดเลย คนมาแล้วก็อยากมาอีกเนาะ
อากาศเย็นสบายมากเนาะ
เออ มาแบบบ่เบื่อบ่หน่ายเลย โอ้ เพิ่นดึงน้ำมาจากข้างล่างพุ่นบ่ เพิ่นวางท่อนี่
เขาจะทำอะไร
เอา บ่รู้ก็เฮ็ดหยัง
อ๋อ อ้าย
สิก่อสร้างอีหยังนู่นน่ะ
ทางที่ลงไปนี่ต่อสองมองค่ะ ที่เป็นน้ำตกใช่ไหม
เออ เออย่างลงไปล่างพุ่นละ ไปสวนพุ่นละ
อุ้ย หนาวเลยอะทุกคน ยิ่งกว่าเปิดแอร์นะคะ ดูสิ
เป็นบรรยากาศพี่น้อง
บรรยาย
โอ้ย สวยงามพี่น้อง บรรยากาศ คือบ่มีโรคมีภัย คือ
เดี๋ยวจะไม่ป่วย
เออ บ่เจ็บบ่ป่วยอีกแล้ว อยู่แถวนี้มี อากาศสบายๆ ลมมาเย็นจ้อยๆ เลยพี่น้อง ลมมาเย็นจ้อยๆ เลย ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเด้อ บรรยากาศทั่วไปพี่น้อง บริเวณวัด บริเวณวัดนะครับ พี่น้อง ขึ้นไปข้างบนบ่ ไปข้างบนบ่ ไปบ่ ไปดิ
มันอย่างที่ตันหัวเข้า ไม่ใช่มีการตันหัวเข้า ไปแล้วบ่มีไดมอนด์
บ่ ขึ้นไปเหิง ขึ้นไปเหิง หมอลำก็มาเที่ยวดีพี่น้องเลย
เจอน้องไดมอนด์นะ
ไดมอนด์ ฤทธิไกร ลูกชายไหมไทย
นักร้องดัง น้องหล่อเนาะ
หน้าตาดีอยู่ นี่แหละว่าดำก็บ่ดำนี่แหละ ขาว
ตอนนั้นเขาดำ แต่ตอนนี้เขาหล่อเขาใสขึ้นมา เพราะว่าเขาไม่ได้ไปตากแดดดิ ทำไมไปยืนตรงนั้นกับตรงนี้บรรยากาศอากาศแตกต่างกันมาก ตรงนั้นเหมือนเปิดแอร์
ตัวตรงนี้มันบังองค์พระไง ลมบ่ลวง แต่นั่นลมมันแบบผ่านไปได้ไง เข้าใจบ่
เข้าใจค่ะ
เบิ่งพี่น้องบรรยากาศงามบ่พุ่นน่ะ โอ้ เอาปิดคลิปให้หน่อย
เดี๋ยวคลิปนี้เฮาพาพี่น้องมาทำบุญเด้อค่ะ รับบุญด้วยกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ